สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตนะครับ การให้ไก่บดนะครับให้ยังไง ให้คุ้มนะครับให้ คือไม่ให้ไก่บดเรา ตกไปถึงพื้นโดยที่ปลาไม่ได้กินนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ยังไงไม่ให้ไก่บดเราเปลืองนะครับ แล้วก็ ให้ปลาได้กินอิ่มทุกตัวนะครับ คือขั้นแรกนะครับเราต้อง หยิบให้ทีละน้อยก่อนนะครับ ขว้างไปนะครับให้ปลาเข้ามารวม กันเป็นกลุ่มก่อน ถ่ายตรงนู้นครับ ให้ทีละน้อยแบบนี้ครับ ให้ปลามันเข้ามารวมเป็นกลุ่มปุ๊บนะครับ แล้วก็เราก็เริ่มทยอยให้ทีละเยอะนะครับ โดยที่ไม่ให้ไก่บด จมน้ำนะครับ ไก่บดนะครับยัง ไม่จมน้ำนะครับลอย อยู่บนปลาเลยนะครับ แล้วก็ปลามันก็จะเริ่มทยอยกิน จนหมดนะครับ ก็ควรระวังครับอย่าให้มันกินใกล้ขอบบ่อจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวปลามันจะทำให้บ่อพัง ก็ ขว้างไปไกลๆหน่อยครับ ให้มันไปเข้ากลุ่มไกลๆหน่อยครับ นี่ครับ ไก่บด ยังไม่ทันได้จมน้ำนะครับปลากินหมดซะก่อน ท่านกลับมา ถ้าเราให้ ครั้งแรก ก้อนใหญ่แบบนี้เลยนะครับ คือถ้าหากเรา เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับ คือถ้าเราให้ก้อนใหญ่แบบนี้นะครับครั้งแรกโดยที่ปลายังไม่รวมกลุ่มนะครับ เดี๋ยวมันก็จะจมทีเดียวเลยครับ ให้ตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมจะลองให้ก้อนใหญ่ดูนะครับ ปึ๊บ
อืม
จมหายไปเลยนะครับ โดยที่ปลามันยังไม่ทันได้กินนะครับ เราก็ต้อง ล่อก้อนเล็กๆก่อนนะครับให้ปลามันมาเข้ากลุ่ม แล้วก็เพิ่มขนาดให้ใหญ่อีกนิดนึง โดยที่ไก่บดมันยังลอยอยู่เหนือปลานะครับ นี่พอมันเริ่มเข้ามาใกล้ขอบบ่อแล้วก็ ขว้างไปไกลๆหน่อยครับให้มันไปรวมตัวไกลๆหน่อย โดยใช้ก้อนเล็กๆก่อนนะครับ ก้อนใหญ่ก็ตามไปทีหลัง นะครับ คือเราทำแบบนี้ครับไก่บดเราจะไม่ จมน้ำเสียหายเปล่านะครับ เดี๋ยวพอไก่บดจมน้ำมันก็ เสียหาย ขาดทุนนะครับน้ำก็เสียอีกปลาไม่ทันได้กิน ดูครับ ขว้างไปไกลๆเลยนะครับ แล้วขว้างไปลงบนกลุ่มมันนะครับ เบิบ ก็ทำให้ไปเรื่อยๆนะครับให้ไปเรื่อยๆจนกว่า ปลามันจะเริ่มช้าลงช้าลง คือหมายถึงว่ามันจะเริ่มอิ่มนะครับ พอมันมารวมไม่ค่อยรวมกลุ่มแล้วก็เราก็หยุด แสดงว่ามันอิ่มแล้วครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เทคนิคดีๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ